อาจารย์โอฬาร น้อยช้อย ประธานโครงการบทเพลงเชิดชูชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และผู้ประพันธ์บทเพลง แถลงข่าวการจัดทำมิวสิกวิดีโอ บทเพลงกษัตริย์ราชบัลลังก์ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ ปลูกฝังความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และเสริมสร้างความภาคภูมิใจในสถาบันหลักของชาติ ผ่านงานศิลปวัฒนธรรม และบทเพลงอันทรงคุณค่า การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอจะมีขึ้นในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ ณ หอประชุมกองทัพเรือ โดยมีบุคลากรกว่า 350 คนเข้าร่วม พร้อมการสนับสนุนงบประมาณ 1 ล้านบาท จากดร.ฐานิดา ทรงศรี รองประธานโครงการ และความร่วมมือจากกองทัพเรือและหลายภาคส่วน บทเพลงกษัตริย์ราชบัลลังก์ถ่ายทอดพระปรีชาสามารถ พระมหากรุณาธิคุณ และความเสียสละของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ อันเป็นการปลูกจิตสำนึกแห่งความจงรักภักดี และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
ก็ด้วยความระลึกนึกถึงบุญคุณของพระมหากษัตริย์ที่กอบกู้แผ่นดินไว้ตั้งแต่พระนเรศวรพระเจ้าตากสินจนกระทั่งทุกๆพระองค์มาก็เลยจัดทำเพลง กษัตริย์ราชบัลลังก์ขึ้นมา ชื่อเพลงก็บอกแล้วว่ากษัตริย์ราชบัลลังก์ ในเนื้อหาจะบอกถึงความที่พระองค์ท่านได้กอบกู้แผ่นดินไว้ ได้ทำศึกอะไรไว้ จนสามารถมาถึงทุกวันนี้ความหมายของตัวบทเพลงก็อย่างที่บอกให้ทราบเมื่อกี้นี้แล้วว่า เป็นบทเพลงหนึ่งในโครงการ คือเชิดชูพระมหากษัตริย์ 34 พระองค์ ในเนื้อหาของเพลงจะบอกถึงความ เก่งกล้าของพระมหากษัตริย์บอกถึงความเก่งกล้าของวีรสตรี บอกถึงความศรีวิไลของแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละราชวงศ์